สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขามาค่ะพี่เรามาชมกันที่องค์แรกนะคะพี่ขาอันนี้เป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์สองหน้าเอาไม่ใช่เนี่ยค่ะด้านหลังจะเป็นปราสาทอย่างนี้นะคะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาหลวงปู่ทวดเนื้อว่านหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะเหมือนจะมีลงทองนะคะพี่ขานะคะจะเป็นทองทองหน่อยๆข้างหน้านะคะพี่ขาข้างหลังด้วยค่ะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ขาพระปิดตาไม่ทราบที่อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ขาด้านหลังจะต่อโค้ดเลขสามนะคะพี่ด้านหลังจะต่อโค้ดเลขสามอย่างนี้เลยนะคะพี่ขานะคะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ขาเป็นพระปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาเป็นหลวงปู่ทวดอันนี้หนูก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทหกร้อยบาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขาสนใจยังไงก็ติดต่อแอดไลน์มาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะพี่ขามีระบบเก็บปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาพี่จะสั่งสององค์สามองค์สี่องค์ก็ห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะ หลวงปู่ทวดหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นหลวงพ่อพิงค์นะคะพี่ขาเป็นหลวงพ่อพิงค์อันนี้ก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์ตำบลโก่งจนูโก่งธนูจังหวัดลพบุรีอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาไม่ทราบที่ว่าเป็นของที่ไหนนะคะพี่ขาเป็นพระเนื้อไม่กสิทธิ์นะคะพี่ขาอันนี้ก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทพร้อมเลื่อมอย่างนี้นะคะพี่ขาใส่อาบน้ำได้ค่ะรับประกันน้ำไม่เข้าแน่นอนค่ะพี่ขานะคะเป็นพระอย่างนี้นะคะพี่ขาพระเลื่อมกรอบพลาสติกอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาส่วนอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นนะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นอันนี้ก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทหกร้อยบาทปลายทางหนูบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นค่ะส่วนอันนี้เป็นพระกิ่งเจ็ดรอบวัดวรนะคะพี่ขาพระกิ่งเจ็ดรอบวัดวรองค์นี้ก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาพระกิ่งเจ็ดรอบวัดบวรค่ะพี่ขาสภาพเริ่มกรอบพร้อมใช้งานนะคะพี่ขานะคะพระกิ่งเจ็ดรอบวัดบวรอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยเอ้ยหกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะส่วนอันนี้เป็นพระพรหมปูดูนะคะพี่ขาเป็นพระพรหมปูดูอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพระพรหมปูดูอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็น หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะคะพี่ขาหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนืออันนี้ก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือค่ะนะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อพรหมพร้อมสภาพเริ่มอย่างนี้อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาด้านหลังจะมีโค้ดอย่างนี้ค่ะพี่ขาเป็นรอรอรอนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะหลวงพ่อพรหมอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเดิมอันนี้ขอบเริ่มอย่างนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ขา หลวงปู่ทวดเนื้อว่านอย่างนี้ค่ะพี่ขาเก่าๆอย่างนี้ค่ะพี่ขานะคะจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหลวงปู่ทวดเนื้อว่านอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาขอโทษค่ะไม่ใช่รูปเหรียญค่ะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมอันนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทิมอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทแปดร้อยบาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระชัยวัฒน์นะคะพี่ขาพระชัยวัฒน์ก้นยันนะคะพี่ขาพระชัยวัฒน์ก้นยันอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทค่ะพี่ขาน่ะใต้ฐานจะเป็นยันนะคะพี่ใต้ฐานจะมียันนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาน่ะขนาดห้อยคอกำลังดีเลยค่ะพี่ขาสวยมากเลยค่ะพี่ขาพระชัยวัฒน์ค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ส่วนอันนี้เป็น เนี่ยค่ะ ไพลีไหมคะพี่ขากิ่งไพลีไหมคะหรือว่ายังไงเนี่ยค่ะรูปหล่ออันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้ก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขารูปหล่ออันนี้หนูก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ขาด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขารูปหล่ออันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทหกร้อยบาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงแอดไลน์มาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะพี่ขานะคะพี่ได้ไปก็คุ้มแล้วนะคะพี่ขาพี่ไม่ต้องไปเลื่อมพลาสติกค่ะพี่ขาในชุดจะมีอย่างนี้อยู่แล้วค่ะพี่ขาแค่พี่แค่ซื้อสร้อยเส้นเดียวก็ใส่ได้นะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นงาแกะไอ้เขี้ยวแกะหรืองาแกะ นะคะแกะเป็นรูปหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาแกะเป็นรูปหลวงพ่อเดิมอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมเลื่อมอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะเป็นเขี้ยวแกะนะคะพี่ขาเป็นเขี้ยวแกะเป็นรูปหลวงพ่อเดิมหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทปลายทางหนูขอบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขานะคะพี่โคตรคุ้มเลยค่ะพี่ขาพี่ไม่ต้องไปจ้างเขาเลื่อมนะคะพี่ขานะคะหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาอันนี้แกะเป็นรูปหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานะคะเป็นรูปหลวงพ่อเดิมเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระเนื้อดินนะคะ พี่ขาพระเนื้อดินเริ่มเก่าอย่างนี้ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาเนี่ยค่ะ เป็นพระเนื้อดินเริ่มเก่านะคะ พี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็น แป๊บนึงค่ะพี่อ่านก่อน แป๊บนึงวัดหนองโพ อันนี้อะไรอะ แป๊บนึงนะคะ วัดหนองโพปะ อันนี้ก็หลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะ พี่ อันนี้ก็หลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะ พี่ใช่ไหม เนี่ยค่ะเหรียญเก่าอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่เหรียญเก่าอันนี้หลวงพ่อเดิมอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาเหรียญเก่าๆหลวงพ่อเดิมค่ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาอันนี้เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ด้านหลังจะมียันอย่างนี้นะคะ พี่ด้านหลังจะมีจานค่ะพี่ขานะคะจานเต็มเลยนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขาหกร้อยบาทค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่นะคะ พี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นลูกสะกดนะคะ พี่ขาใช่ลูกสะกดไหมรู้สึกว่าจะมีจานเต็มเลยค่ะเต็มรอบเลยค่ะ พี่ขาเริ่มไอ จะมีแบบเป็นจานค่ะพี่แล้วก็จะเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าลวดไหมคะพี่หรือว่าอะไรนะคะ เนี่ยค่ะหุ้มไว้นะคะอันนี้ขอไว้ที่หก หกร้อยบาทนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาลูกสะกดอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขามีจาน เต็มหมดเลยค่ะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทหกร้อยบาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะ ดูกันนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ขาพระสมเด็จไม่ทราบที่อันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ขาสมเด็จอันนี้ไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาสวยมากเลยค่ะพี่ขาเนื้อหาจัดจ้านข้างหลังจะเขียนว่าบุญนาคนะคะพี่ขาข้างหลังจะเขียนว่าบุญนาคอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทแปดร้อยบาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสมเด็จบุญนาคค่ะพี่ขาที่เรียกบุญนาคเพราะว่าข้างหลังเขียนว่าบุญนาคนะคะพี่ขาแต่สมเด็จหนูไม่รู้ว่าของที่ไหนค่ะพี่ขาแต่ผิวสวยมากค่ะพี่ขาดูเก่าดูเก่าเงางามมากค่ะพี่ขาสวยค่ะพี่ขานะคะขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญ เหรียญไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาอ่านก่อน เหรียญอะไรเนี่ย หลวงปู่ดุยดุลดุลเหรอ หลวงปู่ดุลค่ะพี่ขาข้างหลังเขียนว่า ข้างหลังไม่รู้นะคะพี่แต่รู้ว่าข้างหน้าเขียนว่าหลวงปู่ดุลนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะเหรียญไม่ทราบที่ดีกว่าค่ะพี่ขาเดี๋ยวพูดผิดไปเนาะ อันนี้เหรียญไม่ทราบที่นะคะพี่ขาไม่ทราบว่าของที่ไหนค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทหกร้อยบาทข้างหลังเหมือนเป็นแผนที่ประเทศไทยเลยค่ะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาเหรียญเก่าโบราณอันนี้ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่ขาหนูไม่ทราบว่าของที่ไหนอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขานะคะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาทางร้านมีเก็บปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสนใจยังไง add ไลน์โทรมาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็น เหรียญพระพุทธเก่าๆค่ะพี่ขาเหรียญพระพุทธเก่าๆเริ่มกรอบอย่างนี้ค่ะพี่ขาขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ขาขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเป็นเหรียญพระพุทธค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระไม่ทราบที่นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะเป็นพระไม่ทราบที่นะคะพี่ขาส่วนอันนี้เป็นเหรียญคอน้ำเต้าเหรียญคอน้ำเต้าอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาเป็นเหรียญคอน้ำเต้านะคะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเหรียญคอน้ำเต้าค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะพี่ขา ขอโทษค่ะ อันนี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเป็นเหมือนคล้ายๆทรงพระลีลาไหมคะพี่เป็นพระลีลาแบบยืนนะคะพี่แต่หนูไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรค่ะ ขอเรียกเป็นพระไม่ทราบที่แล้วกันค่ะพี่ขาเหรียญไม่ทราบที่นะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นของของหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมอันนี้ก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทิมอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทหกร้อยบาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะส่วนอันนี้เป็นเนี่ยค่ะเป็นเขี้ยวเสือนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทพอค่ะเขี้ยวเสือตอนนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทแปดร้อยบาทนะคะพี่ขามีมีจานด้วยนะคะพี่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเขี้ยวเสือตัวนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่แปดร้อยบาทแปดร้อยบาท อี พี นี้นะคะพี่ขา อี พี นี้นะคะพี่ขาลดให้แล้วนะคะแปดร้อยบาทค่ะพี่ขาปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้าย อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อคล้ายอันนี้หนูก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะพี่ขานะคะถ้าภาพไม่ชัดยังไงก็แคปรูปกันมาได้ค่ะบอกให้ถ่ายใหม่ให้หน่อยแม่ค้าคนสวยเดี๋ยวแม่ค้าคนสวยคนนี้จะถ่ายให้พี่ๆนะคะพี่ขานะคะอันนี้เหรียญเดียนหลวงพ่อท่านคล้ายเหรียญหลวงพ่อคล้ายหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาพระกิ่งไม่ทราบที่เก่าๆสวยๆอย่างนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเป็นพระกิ่งเก่าๆสวยๆนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็ติดต่อโทรกันเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่ขาเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะพี่ขาและเบอร์โทรจะมีใต้คลิปทุกคลิปหรือไม่ก็ดูหน้าโปรไฟล์ค่ะพี่ขาจะเขียนไว้จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะเป็นพระกิ่งเก่าๆไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระลีลาสีว่าเป็นพระเป็นพระ เป็นพระลีพระลีลาไหมพระศิวลีปะเป็นของหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะเป็นของหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขาพระศิวลีเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาพี่ผิวสวยมากเลยค่ะพี่ผิวแววเหมือนเพชรเลยค่ะพี่โคตรงามเลยค่ะพี่เนี่ยค่ะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นส่วนอันนี้เป็น อันนี้เป็นแป๊บนึงค่ะพี่ อันนี้เป็นมีดค่ะพี่ขาอันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขา อี พี นี้ลดให้สุดๆนะคะพี่ขาหนูขอแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ อี พี นี้ลดให้สุดๆขอไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขามีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้นะคะปกติหนูเปิดอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนะคะพี่ขา อี พี ที่ลดให้เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทด้านในจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ด้านในจะเป็นคล้ายๆทรงอีโต้นะคะพี่ขาด้านในจะเป็นทรงคล้ายๆอีโต้ค่ะพี่ขานะคะขอไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท อี พี นี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็ อ่าแอดไลน์มาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะพี่ขาถ้าภาพไม่ชัดเดี๋ยวแม่ค้าก็จะถ่ายรูปให้พี่ดูใหม่นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะพี่ขามีดหลวงพ่อเดิมอันนี้ขอไว้ที่ หน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบ บาทเลยค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะพี่โคตรเก่าเลยค่ะพี่ดูสนิมติดมือหนูเลยค่ะพี่ขาเนี่ยดูความเก่านะคะพี่ขาความเก่าค่ะพี่ขามีหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาขอไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบ บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อทาอันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อทานะคะพี่ขาแป๊บนะคะ อันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อทาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกอะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่ เจ็ดร้อยบาทพอค่ะตะกรุดพ่อทาอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขา อี พี นี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทถ้า E ถ้า อี พี ที่แล้วหนูจำได้ว่าหนูเปิดไว้แปดร้อยบาท อี พี นี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทรู้สึกว่าจะมีอย่างนี้ด้วยนะคะพี่นะซึ่ง เขาใส่ไปอย่างนี้ค่ะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะพี่ขา เดี๋ยวแป๊บนะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทพอค่ะ อี พี นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามากันได้นะคะพี่ขาเนี่ยค่ะพี่โคตรเก่าเลยค่ะพี่ขานะคะสนใจยังไงก็ติดต่อโทรกันเข้ามาได้นะคะพี่ขานะคะโอเคนะคะพี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่อง การะเกตุพุทธคุณพระเครื่องแล้วนะคะพี่ขาขอบพระคุณพี่ๆมากนะคะที่ให้ความเป็นสนใจอย่างมากค่ะ อี พี นี้มีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ